นะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาสำคัญแห่งค่ำคืนนี้นะคะเพราะว่าค่ำคืนนี้ค่ะนะคะรวมใจชาวไทยทั้งปวงทั้งหลายนะคะวันนี้เราค่ะจะมาร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะณลำดับนี้นะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะนะคะณลำดับนี้ค่ะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะงานนี้ค่ะนะคะขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารตลาดนัดจตุจักรชลบุรีค่ะขึ้นสู่เวทีนะคะเพื่อ ทำพิธีนะคะที่สำคัญในค่ำคืนนี้กันค่ะเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคอนเสิร์ตเนี่ยของเดอะสตาร์ของเรานะคะและนอกจากนั้นนะคะขอเรียนเชิญนะคะเดอะสตาร์ทั้งสองท่านด้วยนะคะที่เหลือค่ะคุณแก้มนะคะและคุณดิวค่ะเรียนเชิญค่ะลำดับนี้นะคะเราจะมีนะคะพิธีกรกิตติมศักดิ์ค่ะนะคะขอเรียนเชิญคุณพิมพ์ใจกรุงแก้วนะคะ ขึ้นมาเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์นะคะในช่วงพิธีการสำคัญนี้ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ไม่อยู่ตรงนี้แล้วครับลูกข้างหลัง
แสบตามากเลยไฟดวงเนี้ย
ไม่อยู่แล้ว ไปขอแม่ไปขอแม่ แม่อยู่ไหนหรอ
โอเคขอบคุณมากค่ะค่ะ และช่วงต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่พิธีการนะคะ ค่ะเราจะเข้าสู่พิธีการ ร้องเพลงนะคะ ตอนนี้ทุกคนมีเทียนหมดเลยใช่ไหมคะจุดเทียนได้เลยค่ะ หลังจากจุดเทียนกันพร้อมแล้วเดี๋ยวไฟจะดับนะคะ แล้วเราจะร้องเพลงกันสองเพลงนะคะภูมิพลแผ่นดินนวมินทร์มหาราชาและสดุดีมหาราชาหลังจากนั้นเราจะเปล่งคำสามคำนะคะเพื่อเทิดพระเกียรติองค์ในหลวงของเราทรงพระเจริญสามครั้งค่ะและจากนั้นก็เชิญชมพลุได้นะคะค่ะเชิญทุกคนจุดเทียนได้เลยค่ะ
ฝากกระเป๋าด้วยนะคะ ฝากกระเป๋าด้วยนะคะ
ค่ะเทียนต่อๆกันเลยนะคะจะได้สวยงามนะคะ ค่ะทีมงานคะเขาดับไฟเลยนะคะดับไฟเลยค่ะ ค่ะทุกคนพร้อมนะคะ เริ่มได้เลยนะคะ ขอเพลงด้วยค่ะ
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีไกลเล่า ทุกใดเคยไปบรรเทา ด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย
ใจใกล้ฟ้า
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินจินนี้ยิ่งใหญ่ ภูมิสวัสดิ์ประชาชาติภูมิหไทย ภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน ภูมิใจไทยหัวใจหัวใจรวมไฟรวมพลัง ภูมิพลังแผ่นดินดินนี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เธอไทย สรา ดาวไทยสุขล้ำทวี เธอแดงที่พัดเทไปไปแพ้สิ้น นาวมินมหาราชาภูมิพล